พากันตั้งนะโม ของเรามีพลัง มีอานุภาพ มันเป็นธรรมดาเด้อ อานิสงส์บวชนะ ทุกเจ้าอย่าว่าเป็นของเล็กน้อยเด้อ มันเป็นหยัง มันจั่งศักดิ์สิทธิ์ มันจั่งมีคุณมีค่า คันว่าสิบวชนี่มันธรรมดาเด้อ คันว่าสิบวชพระนี่ ลางคนเนี่ย เป็นนั่นฮอดครูฮอด ผอ.โรงเรียนพู้น ตั้งใจว่าสิบวชก็ได้ ตั้งใจว่าสิบวช เตรียมบริขาร เตรียมหยัง เขาสู้ว่าได้บวชอยู่ หลายคนเด้ จะไปว่าของบวชเป็นของง่ายเด้อ อันนี้คือกันแหละ คันว่าเป็นผ้าขาวดำนี่ก็พออยู่อยู่ตั้ง 9 มื้อ 10 มื้อ มาบวชเป็นแม่ชีมื้อเดียวนั่นไข่แตกนี่ ฝึกเอาแล้วเพื่อจะได้ เพื่อการอาจารย์เลยไม่ประมาท เอาผู้ที่อยู่เป็นพระก็ตาม เป็นชีก็ตาม ถ้าอยู่ได้กับข้าวกับน้ำที่เฮาได้อยู่ได้กิน อาจารย์บ่เคยประมาทเด้ เขายกใส่เกล้าเท้าใส่หัวว่าซั่น เพิ่นเรียกว่าอาหารทิพย์ กับข้าวกับน้ำมาถวายก็ตาม ข้าวปลาอาหารมาถวาย ถ้าเขาไม่มีศรัทธา ไม่มีความเชื่อ ไม่มีความเลื่อมใส ไม่มีความเข้าใจในระดับใดระดับหนึ่ง เขาก็ไม่ทำทาน ถ้าพูดถึงนะ อาจารย์ก็ได้บอกอยู่ตลอดว่าผู้ใดมีทาน ผู้นั้นก็มีธรรม เราก็ปฏิบัติธรรม ก็ทำทานไว้ก่อนนั่นล่ะเบื้องต้น ผู้ใดมีทาน ผู้นั้นก็มีธรรม เพราะการทำทานนี่เป็นการสังหารกิเลส ตัวหยาบๆ หรือว่าความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากใจ กิเลสไม่เป็นความตระหนี่ถี่เหนียวตัว ก็เรียกว่ามันเป็นเรื่องยากอยู่เด้ อาจารย์เลยมีความเคารพต่ออานิสงส์ทาน อานิสงส์ธรรม อาจารย์เลยไม่ประมาทบทใดธรรมใด ข้าวปลาอาหารที่มาถวายนี่ โอ้ ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวว่าซั่น เป็นอาหารทิพย์ คันว่าปลาเขาก็มันปลาดิบมาถวายเนาะ สุกแล้วพร้อมที่จะกินแล้ว เป็นอาหารทิพย์ได้ไหม พร้อมที่จะกินแล้ว เป็นนักบวช เป็นพระ เป็นชีก็ตาม ถ้าไม่มีบุญมีวาสนากลืนกินเข้าไปแล้วมันเป็นเหล็กแหลมเหล็กหลาว พะนะ เหล็กแหลมเหล็กหลาว ทิ่มแทงท้องไส้ เหล็กแหลมเหล็กหลาย ทิ่มแทงไส้พุง หรือว่าอุปมาเหมือนถ่านไฟแดงๆ เพิ่นว่าปานนั้นได้แหละ การกลืนกินข้าวปลาอาหาร จตุปัจจัยไทยธรรมไทยทานที่ศรัทธาญาติโยมถวายมานี้ เห็นไหมล่ะ พระที่ว่ามีเงินทำไมมันวิบัติ เอาวิบัติแล้วเขาใช้เงินไม่เป็น เจตนา พวกเรารำลึกดูดิ มีเงินแต่เขาไม่มีศรัทธาเขาก็ไม่ทานนะ แต่เราไปรับอันศรัทธาไปรับแรงอธิษฐานไปรับแรงความปรารถนาที่เขาทานมาเขาไม่ได้ว่าทานเพราะความ อันนั้นเด้เขามีความเชื่อในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเขาได้ทำทานตามคำสอนพระพุทธเจ้าคนนี้ เจ้าของไปหลงคือได้ไปหลงว่าเขามาทานน้ำเจ้าของว่าซะได้ว่าเจ้าของมีบุญมีบารมี มันก็เลยมีข่าวนี้ยินมาเลยวิบัติอย่างนี้ จตุปัจจัยหามาได้ยากยิ่งเมื่อถวายแล้ว ถ้าเราใช้ไม่ถูกจุด ใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์เห็นไหม มันทำไมมันวิบัติพระก็วิบัติแล้วตัวเจ้าขึ้นเบื้องนี้ดี จตุปัจจัยข้าวปลาอาหารเพื่อจะสละทานได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย จิตผู้ที่สละทานก็ต้องมีจิตที่มีความงดงาม มีความเชื่อมีความเลื่อมใสมีความศรัทธาในพระรัตนตรัย มีความเป็นไปในธรรมลำดับของจิตอยู่เด้เขาจึงทำบุญเขาจึงทำทานได้นะพระอาจารย์เลยมีความเคารพไง เพิ่นเลยบอกกันว่า บวชชีก็ตามดอกบวชพระขาวก็ตามดอกบวชพระก็ตามดอก เขาบวชได้หน่อยได้หลายจะไปว่าเขาเด้อเพิ่นว่าครูบาอาจารย์หลวงพ่อบุญเสริมครูบาใดก็เว้าหลายองค์อยู่ มันอยู่ยากตัว เข้ากลืนกินเข้าไปนี่ ยกสะเก้าเท่าสิหัวว่าสารผู้ใดก็ได้ ให้เป็นอาหารทิพย์เป็นยอดอาหารเปิดเลยกินได้เลยนะไหม มันเป็นอาหารก็เป็นอาหารดิบเด้ กลืนกินเข้าไปถ้ามันบ่มีบุญกุ้มบุญหุ่มแล้วมันส่งผล ผ้าเหลืองมันคือถ่านอยู่บ่ใช่ว่ามันจะคือถ่านไฟบ่ได้นี่ มันเป็นอย่างคือฮ้อนฮ้อนแหละเนาะบ่ฮ้อนจังได๋ เงิน ทรัพย์สมบัติเงินทองเพื่อจะหามาได้รอดล้มรอดตายได้มาแล้วมาให้ทานนั่งซื่อๆก็ได้วันนี้ไหม มันต้องมีบุญกุ้มบุญหุ่มอันนี้ส่งผลทานเขาจึงสิปกปักรักษากลืนกินเข้าไปมันจะบ่ฮ้อนบ่ใหม่เด้ความหมายจะไปว่าที่เจ้าว่าของง่ายซั่นบ่ ผู้นั้นมาทานผู้นี้มาทาน บุญวาสนาบ่กุ้มบ่หุ่มเป็นค่อยตู้ไถนาให้เขาตัวเพิ่นว่าปฏิสังขายโยนิโสปินดาปตัง ปฏิสังขายโยซะก่อน พิจารณาปัจจัยสี่สิ่งที่จำเป็นต้องอาศัย กับข้าวกับน้ำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มกลืนกินเข้าไปสวมใส่เข้าไป บุญข้าพเจ้าที่บวชมาในพระศาสนานี่จงไปถึงแก่ผู้ที่ให้อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลปัจจัยสี่ข้าพเจ้าเด้ พระอาจารย์ก็ตั้งเจตจำนงจงใจ เพื่อ จะให้เขาเข้าใจขนาดนั้นนะให้เขาได้บุญกับเราถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ มันส่งผล ส่งผล ส่งผลเป็นทุกข์เพราะตัวเราก็ บ่กุ้มหุ่มบุญเขามันก็ส่งผลเด้ กลืนกินเข้าไปก็มันฮ้อนมันแห้งมันใหม่เด้ พระอาจารย์เลยไม่ไปหลงมัวเมากับสิ่งใดไง